แม่ค้าอะไรเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย
จะกินไหม
ไหนดูหน่อยสิ อีข้าวอะไรเนี่ย ดูโฉมหน้าของมันไว้นะคะทุกคน
โอ้ยนี่คุณ
ดูค่ะดู ไปซื้อข้าวบ้านแม่เกดดีกว่า หิวมากเลย
คุณนี่คุณมาทำอะไรอีก
จะมาซื้อข้าวค่ะนาเกดไม่อยู่หรอคะ
ไม่อยู่ถ้านักเกตอยู่ฉันคงไม่มายืนขายขนาดนี้หรอกค่ะดูแต่งตัวโชว์ลงโชว์ไหล่นี่ไหล่ฉันดำฉันยังไม่โชว์เลยไหล่ฉันดำฉันยังไม่โชว์เลย
สรุปจะขายข้าวไหมคะ
และเห็นฉันเต็มใจขายไหม
ทำไมแม่ค้าพูดอย่างนี้ล่ะคะ ดิฉันมาขอซื้อดีนะคะ
เนี่ยมีอยู่กล่องเดียวเนี่ย
แม่ค้าอะไรเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย
จะกินไหมเอา
เฮ้ย ไหนดูหน่อยสิ อีข้าวอะไรเนี่ย ฉันจะไลฟ์สดด่าแกเลยนะยีเตี้ย
โอ้ยว่าฉันเตี้ยมเธอสูงแหละ
สูงกว่าเธอก็แล้วกัน นี่คุณผู้ชมคะ เห็นไข่นี่ไหมคะ ไข่เนี่ยเป็นของยีเตี้ยนี่เองค่ะได้น้อยมากเลยนะคะดูค่ะ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยโอ๊ย
ไข่ครึ่งนึงหายไปครึ่งนึง
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนมาโวยวายในบ้านค่ะนี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้น้อยมากเลยอย่ามาซื้อนะคะ ดูมันค่ะ ดูมัน พูดก็ไม่เพราะเลยนะคะ อย่ามาซื้อนะคะร้านเนี่ย
โอ๊ยนี่คุณก็ไม่ต้องกินไป
แย่มากเลยค่ะ อย่ามาซื้อนะคะ ดูโฉมหน้าของมันไว้นะคะทุกคน
โอ๊ยนี่คุณ
ดูค่ะ ดู
หยุดได้แล้วคุณนี่คุณ
นิสัยของมันนะคะดูไข่มันค่ะดู
ฟังฉันก่อนค่ะคุณนี่คุณยังไม่หยุดนะฉันจะเอาทาหน้าเธอเลยนะ
ดูนิสัยของมันสิคะนิสัยก็ไม่ดี นอกจากจะเตี้ยแล้วยังนิสัยไม่ดีนะคะ แม่ค้าอย่างนี้นะคะ อย่ามาซื้อมาเลยนะคะ ปล่อยมันขายอยู่อย่างนี้นะคะ ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมดูมันค่ะ
ไป
ดูมันนิสัยก็ไม่ดีนะคะอย่ามาซื้อนะคะ
คนจะค้าจะขาย ต้องขายมาแล้ว แย่กลับบ้าน ปิดร้านไม่ขาย